เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 เวลา 18 นาฬิกา กองกำลังผาเมือง โดยพลตรีประภัส ภพสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พร้อมด้วยพลเอกนฤทธิ์ ถาวรวงศ์ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือเข้าตรวจสอบพื้นที่และร่วมแถลงข่าว กรณีเมื่อ 20 พฤษภาคม 2567 เวลา 2 นาฬิกา หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากร่วมกับกองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด 3 กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด และผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือทำการติดตามกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวง และเข้ามาพักคอยในพื้นที่ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย จนนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาจำนวนสองคน ณ โรงแรมในพื้นที่ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย พร้อมของกลางรถยนต์กระบะจำนวนหนึ่ง รถยนต์เก๋งจำนวนหนึ่งคัน และตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า บรรจุในกระสอบดัดแปลงจำนวน 31 กระสอบ รวมจำนวน 6 ล้านเม็ด ณ หน่วยปราบปรามยาเสพติดเชียงราย กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด 3 กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้นำตัวผู้ต้องหาและของกลางไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 กองกำลังผาเมือง โดยพลตรีประภัส ภพสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พร้อมด้วยรองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ตรวจสอบของกลาง และร่วมแถลงข่าว กรณีเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 เวลา 5 นาฬิกา 30 นาที กองร้อยทหารม้าที่ 1 หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ จัดกำลังพลจำนวนหนึ่งชุด ปฏิบัติการปฏิบัติภารกิจ ลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติด ปะทะกับกลุ่มขบวนการลักลอบ ลำเลียงยาเสพติดบริเวณบ้านห้วยลึกแม่ยางกุง ตำบลเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ ผลการปฏิบัติสามารถตรวจยึดของกลางยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ยาบ้า จำนวน 6 เป้ 6 เป้ เป้ละ 250,000 เม็ด จำนวน 1 เป้ เป้ละ 240,000 เม็ด จำนวน 2 เป้ เป้ละ 230,000 เม็ด จำนวน 1 เป้ และเป้ละ 200,000 เม็ด จำนวน 2 เป้ รวมทั้งสิ้น 1,360,000 เม็ด ไม่พบร่องรอยของกลุ่มขบวนการได้รับบาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุหน่วยจึงได้นำของกลางส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเวียงแหง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป วันที่ 21 พฤษภาคม 2567 นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน Appropriate Technology Matching Day 2024 เทคโนโลยีพร้อมใช้เพื่อชุมชนไทย ยั่งยืนประจำปี 2567 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติเอ็มเพรส โรงแรมดิเอ็มเพรส อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร. ชาตรี มณีโกศล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์จตุริศ ทองปลอน รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และดร. กิตติ สัจวัฒนา ผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม อว กล่าวรายงานและให้การต้อนรับ ทั้งนี้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม โดยหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท จัดงาน Appropriate Technology Matching Day 2024 เทคโนโลยีพร้อมใช้เพื่อชุมชนไทย ยั่งยืนประจำปี 2567 ในพื้นที่ภาคเหนือต่อเนื่องจากภาคใต้ และภาคอีสาน ระดมผลงานวิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏต่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล จัดแสดงเทคโนโลยีพร้อมใช้กว่า 2,316 ผลงานจากภูมิปัญญานักวิจัยไทย ตั้งเป้าขยายผลขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากแก้หนี้ครัวเรือน จับคู่แก้โจทย์ปัญหาตอบสนองความต้องการชุมชนตามบริบทพื้นที่ งานเทคโนโลยีพร้อมใช้เพื่อชุมชนไทย ยั่งยืนประจำปี 2567 โซนพื้นที่ภาคเหนือมีกลุ่มเกษตรกรกลุ่มอาชีพ รวมถึงผู้ประกอบการในพื้นที่เข้าร่วมงานกว่า 149 กลุ่มภายในงานมีการนำเทคโนโลยีพร้อมใช้จำนวน 100 ผลงานที่จะเป็นหลักฐานสำคัญของการสร้างความเชื่อมั่นด้านการพัฒนาเทคโนโลยี และพึ่งพาตัวเองด้านเทคโนโลยีของประเทศไทย จากภูมิปัญญาการศึกษาค้นคว้าวิจัย และพัฒนาของนักวิจัยในสถาบันอุดมศึกษาของเครือข่าย ประกอบด้วยเทคโนโลยีในส่วนการผลิต ต้นน้ำ ส่วนการแปรรูปหรือยกระดับการเพิ่มมูลค่าผลผลิต กลางน้ำ และเทคโนโลยีด้านการตลาด โลจิสติกส์ ปลายน้ำ อาทิเครื่องกรีดเนื้อมะขามสุก ซึ่งจะช่วยย่นระยะเวลาในการผลิตมะขามไร้เมล็ดของผู้ประกอบการในเขตพื้นที่ปลูกมะขาม จังหวัดเพชรบูรณ์ เลย อุตรดิตถ์ นวัตกรรมเครื่องเพิ่มความชื้นในโรงเรือนผลิตเห็ดควบคุมความชื้น และลดอุณหภูมิในโรงเรือนให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเห็ดนางฟ้า ทำให้ผลิตเห็ดได้ตลอดทั้งปีได้ผลผลิตสูงกว่าการผลิตในโรงเรือนแบบดั้งเดิมในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิง พุดตาน วงศ์ตรีรัตนชัย รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มช. พร้อมด้วยคุณนุชจรี อนุนิมิตรานนท์ หัวหน้างานประชาสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์ มช. และทีมงานให้การต้อนรับคณะดูงานจากทีมสื่อสารองค์กร สำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นำโดยคุณธนพันธ์ การคนซื่อ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมคณะเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานด้านสื่อสารองค์กร ในวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 ณ ห้องประชุมชั้น 5 อาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์ มช. ภาพข่าว กลุ่มงานสื่อสารองค์กร งานประชาสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่